สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินตำมากันตำมะขามครับใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับโอ้ยเป็นตาแซ่บพู้นน่ะแซ่บๆนำกันครับมากินกับหลานน้อยหลานบอดเอาบักหลาสดเอามา
กินส้มอ่ะ
โอ้ยส้มก็แซ่บมามา
หาแซ่บไปไปโรงเรียนทำตัวบ่ขาดน่ะ
อื มอืม
เออมาช่วยเจ็บท้องมันไข้ก็ไป
อืมอืมสมดีสมเดียว
เรียนเครื่องมือกันนั่งไข้
อืมยกมือให้แซ่บว่าซั่นเขาว่าอืม
ใช่เผ็ดเผ็ด
อืม
ส้ม
มากินส้มเนาะ
มึงกินแม่มึงไงมึงจะนั่ง
ส้ม
มึงทำ
สดใส่บักขามน้อยโอ้ยมัน
ทำ
โอ้ย
ตั้งเกิดต้นมันไปสูบไปเหยียบตุ่ม
สบายสดอืมเป็นตาแซ่บ
เผ็ด
อืมอืมสดสดสดคำใหญ่ๆตัวมันค่อยบ่ส้มอืม
อ่ะ
อืมนั่งลงนั่งลงอืมอืมเอาสดสดงุ้มช้อนไว้อืมเอากินอืมแซ่บพี่น้องแซ่บคำใหญ่ๆหลานชายว่าเผ็ดแรงอืมอืมอืมพ่อลุงว่าแซ่บอืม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 แซ่บแซ่บพี่น้องใส่บักขามน้อยกับใส่พริกเผ็ดๆอืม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 คือว่ากิน
บ่มัก
ใส่ใบบักยมยัง ใบมะยมมาตุ่มเอา น้ำปลาแดกนัวๆก็ใส่เลยว่ะ อืม อืมสดชื่น อืมสดคำใหญ่ๆก็ผสมพี่น้อง โอ้เผ็ดจัด อืม
ดียา
ใส่น้ำปลาแดกฉ่ำๆพี่น้อง
เบลนะน้องชื่อเบล
เฮ้ย อืม อืม หาชื่นได้พี่น้องแกงว่าง สดคำใหญ่ๆ
โดโด โด โดโด โดว่า
คำใหญ่ๆ อืม โอ้ยใส่บักพริกหลายๆพี่น้องอืม วางผักลง ตักน้ำปลาแดกใส่น้ำจักหน่อย อืม อืม
มันก็ล้างมันบ่ มันบ่ได้ขั้นขั้น เอาไว้กินไปอาบน้ำแน่ๆเดี๋ยวซักเอาตี มามา เออเรียกรถมัน ใจถึงมัน บาง ถ้าให้มันเบิด
อืม
ที่มันเห็นเขาที่นี่ ต้มเสียสามตัวสี่ตัว
อืม แซ่บครับพี่น้อง เกือบสุดเลย อืมจะคำ อืมคำโตๆเลยครับ รอบนี้
บอกจะให้เลยนางเบอร์เลย
อืม
บอกหลังอย่างนี้
อืม
ละ
อืม
ละเอา
อืม
ไม่เที่ยงเป็นไปเที่ยง มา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  เมื่อมันจะใจว่ามันจะแบบ
อืม โอ้คืนเลยพี่น้อง จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
ช่องอ้ายทรายเล็ก Channel แน่เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ